วิธีแก้การมั่นใจ แม้ว่าคุณจะไม่เคยออกกล้องก็ตามนะคะ ปัญหาหลายๆคนนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ การ ออกหน้ากล้องนะคะ การทำคลิปวิดีโอนะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ จะทำให้เรามีความเครียดนะคะ มีความวิตกกังวลนะคะ ซึ่ง เหล่านี้นะคะ มีทางออก นะคะ ทางออกก็คือ การที่เราจะมาเพิ่มรายได้ ในการที่เราจะมาทำคลิปวิดีโอหรือว่าออกหน้ากล้องนะคะ เรา ต้องการผลลัพธ์หรือเปล่า นะคะ ถ้าเราต้องการผลลัพธ์เราก็ ต้องกล้าที่จะทำนะคะ ซึ่งให้เราโฟกัสไปที่ผลลัพธ์นะคะ แล้วก็การทำออนไลน์นะคะ การออกหน้ากล้องนะคะ เป็นการสร้างรายได้ แต่หลายๆคนนะคะ ก็จะไปโฟกัสที่ การที่ตัวเองไม่มีเวลานะคะ การที่ไม่มีเงินลงทุน นะคะ ตัวเอง แก่เกินไป สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นแค่ ข้ออ้าง ของหลายๆคนนะคะ แต่ เรามีวิธีที่ จะทำให้ คุณนะคะ กล้าที่จะออกมัน ไลฟ์หรือกล้าที่จะมาออกหน้ากล้อง ถ้าหากวันหนึ่งนะคะ คุณ ไม่กล้าที่จะมาออกหน้ากล้อง หรือไม่กล้าที่จะลงมือทำ พอวันหนึ่ง เงินในบัญชีคุณ ค่อยๆลดลงลดลงนะคะ วันนั้นน่ะ คุณจะรับได้ไหม นะคะ วันที่เงินในบัญชีคุณลดลงเรื่อยๆนะคะ แล้ว คุณพร้อมหรือยังนะคะ ที่จะมาลงมือทำนะคะ ถ้าใครพร้อมนะคะ กด1มาได้เลยค่ะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ